สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอ้าววันนี้อาจจะแปลกใจนะคะไม่ได้เจอคุณครูมิสใช่ไหมคะนะคะวันนี้เราจะมาเรียนแบบคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องนะคะสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะอ่าบางคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะอ่าบางคนอาจจะยังไม่เคยนะเพราะคุณครูเคยเกริ่นไปแล้วนะคะในคาบที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาเรียนเต็มๆนะคะอ่าสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนั่นเองนะคะอ่าวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าวันนี้ถ้านักเรียนดูอยู่นะให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะอ่านะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะก่อนอื่นที่เราจะมารู้เรื่องนะคะว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะเราต้องมารู้ความหมายและความสำคัญของมันก่อนนะคะความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์นะคะที่สำคัญของชาติไทยเลยนะคะอ่ะมาดูกันเลย นะคะอ่ะมาดูกันนะคะอ่ะสัญลักษณ์นะคะหมายถึงอะไรหมายถึงนะสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่งอ่านะคะจำให้ดีๆนะคะสัญลักษณ์นะคะหมายถึงนะคะสิ่งที่ใช้แทนนะคะหรือนะคะกำหนดขึ้นนะเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะสัญลักษณ์ของชาติไทยเนี่ยนะคะหมายถึงอะไรนะคะสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะหมายถึงสิ่งที่กำหนดให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยนะคะที่แตกต่างจากชาติอื่นอ่ะอย่างเช่นนะคะถ้านึกถึงประเทศไทยนะคะเราจะนึกถึงอะไรถ้ามีคนต่างชาตินะชาวต่างชาติพูดถึงนะประเทศไทยนะคะเขาจะนึกถึงอะไร นะคะอ่ะหนึ่งเลยนะคะที่คุณครูนึกได้นะคะนักเรียนก็ลองนึกดูนะคะอ่ะหนึ่งอาหารไทยอ่านะคะช้างไทยนะคะธงชาติไทยอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะมาดูความหมายนะคะต่อมาเลยคำว่าชาตินะคะชาติหมายถึงอะไรนะคะอ่าชาติหมายถึงนะคะกลุ่มชนที่เป็นพลเมืองของประเทศนะคะมีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมเดียวกันนะคะหรืออยู่ในเขตปกครองเดียวกันนะคะอ่ารัฐบาลเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น นะคะอ่ะมาดูอันต่อมาเลย นะคะอ่ะสัญลักษณ์นะคะที่ครูนำมาให้นักเรียนดูวันนี้นะคะสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะธงชาติไทยอ่านะคะเคยไหมเคยไหมเคยเห็นธงชาติไทยหรือเปล่านะคะอ่านะคะเคยเห็นแน่นอนเพราะนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะก่อนมาโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ อ่ะมาดูธงชาติไทยนะคะมีอยู่สามสีนะคะอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะธงชาติไทยนะคะสีที่หนึ่งก็คือสีแดงนะสีที่สองสีขาวสีน้ำเงินนะคะอ้าวทีนี้มาดูความหมายมันบ้างนะสีแดงนะคะหมายถึงชาตินะคะสีขาวหมายถึงศาสนานะคะสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะจำให้ได้นะคะคุณครูเผื่อคุณครูออกข้อสอบนะธงชาติไทยมีกี่สีสีอะไรบ้างอ่านะคะได้ละหนึ่งข้อนะคะอ่ะสีแดงหมายถึงอะไรสีขาวหมายถึงอะไรสีน้ำเงินหมายถึงอะไรนะคะอ่ะนะคะ ดูแล้วก็จำให้ดีนะคะอ่ามาดูสไลด์ต่อมาเลยนะ อ่ามีธงชาติไทยแล้วก็ต้องมีเพลงชาติไทยนะคะเพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติไทยนะคะแสดงให้เห็นถึงนะคะความสามัคคีของคนในชาติและเพื่อที่เราจะได้ร้องเพลงนะรำลึกถึงนะคะบรรพบุรุษไทยนะที่ยอมเสียสละนะคะชีวิตนะเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไทยเอาไว้นั่นเองนะคะอ่าเสริมนะคะประเทศไทยนะเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะที่ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องร้องเพลงชาติให้ดังๆนะเพื่อรำลึกถึงนะคะผู้ที่มีพระคุณของเรานั่นคือบรรพบุรุษไทยทุกคนเลยนะคะะมาดูนะคะ อ่ะอันนี้คือเนื้อเพลงนะเนื้อเพลงชาติไทยนะคะอ่ะนักเรียนร้องจบหรือเปล่านะคะอ่ะจำไว้ให้ดีนะคะเพลงชาติไทยนะคะเปิดเทอมมานะคะหลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะเปิดเทอมมาคุณครูจะพานักเรียนร้องเพลงชาติไทยนะคะเพราะว่าน้องๆป หนึ่งบางคนนะคะยังร้องเพลงชาติไทยไม่จบเลยนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวคุณครูพาร้องนะคะอ่ามาดูสไลด์ต่อมาเลย นะคะอ่ะ เพลงชาติไทยธงชาติไทยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะพระมหากษัตริย์นะคะอันนี้ก็คือรูปของพระพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่คะนะคะรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะอ่าพระมหากษัตริย์นะทรงเป็นประมุขของชาตินะคะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาตินะคะอ่านะอันนี้ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์นะคะอ่าหรือว่ารูปถ่ายนั่นเอง นะคะ อันต่อมานะคะภาษาไทยและก็อักษรไทยนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะภาษาไทยและอักษรไทยนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้นะคะ ทำให้เราได้มีภาษาไทยและก็อักษรไทยใช้นะคะอ่านะคะถือว่าเป็นนะคะสัญลักษณ์ที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะอันที่สองนะคะการแสดงความเคารพสัญลักษณ์นะคะเมื่อเราเห็นสัญลักษณ์ว่าจะเป็นนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์นะธงชาติไทยเพลงชาติไทยนะคะอ่ะเราต้องทำอย่างไรบ้าง นะคะอ่าถ้าสมมุติว่านะคะเมื่อเราต้องการแสดงความเคารพเนี่ยเราปฏิบัติได้ดังนี้นะคะอ้าวข้อที่หนึ่งนะคะเมื่อมีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสานะคะนักเรียนต้องทำยังไงคะ นะคะนักเรียนต้องยืนตรงนะเพื่อแสดงถึงความเคารพนะคะธงชาตินั่นเองนะคะข้อที่สองนะขณะร้องเพลงชาตินะคะทุกคนควรที่จะยืนตรงนะคะต้องยืนตรงเลยนะคะห้ามห้ามเล่นห้ามหยอกล้อกันนะคะเวลาที่เรายืนตรงเคารพธงชาตินะคะข้อที่สาม นะคะนักเรียนควรพูดด้วยภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะทุกวันนี้นะคะคำแสลงนะคะในไม่ว่าจะเป็นนะคะโลกโซเชียลนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเด็กนะคะเราต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้ถูกต้องก่อนนะคะ อ่ะ นะคะทีนี้มาดูเอกลักษณ์อื่นๆบ้างนะคะเอกลักษณ์อื่นๆนะมีอะไรบ้างนะคะที่สมมุติว่าอ่ะประเทศไทยเนี่ยนะคะนอกจากธงชาติไทยพระมหากษัตริย์เพลงชาติไทยแล้วนะคะอ่ะภาษาไทยแล้วเนี่ยนะคะเอกลักษณ์อื่นๆก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะอ่ะอันแรกนะคะแผนที่ประเทศไทย อ่านะแผนที่ประเทศไทยนะแผนที่แสดงอาณาเขตของประเทศไทยนั่นเองนะคะประเทศไทยมีชื่อเต็มๆว่าราชอาณาจักรไทยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนน้องๆเราต้องนะคะรู้จักชื่อของประเทศไทยด้วยนะคะ อ้าวมาเลยนะคะสไลด์ต่อมานะคะเงินตรานะคะอ่าเงินตราถือว่าสำคัญมากเลยนะคะเงินตรานะคะเป็น ตัวแทนนะคะแลกใช้ในการแลกเปลี่ยนนะใช้ในการชำระหนี้ได้ตามกฎหมายด้วยนะคะ อ่านะคะอันต่อมานะคะดอกราชพฤกษ์นะคะดอกราชพฤกษ์นะคะเป็นดอกไม้ประจำชาตินะคะอ่าดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องรู้อ่าสมมติคุณครูถามว่าดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกอะไรนะนักเรียนต้องตอบได้นะคะว่าเป็นดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ อ่ะช้างไทยนะคะช้างไทยเนี่ยถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับนะคะประวัติศาสตร์ชาติไทยมายาวนานเลยนะเกี่ยวข้องยังไงนะคะเมื่อก่อนนะเราใช้ช้างในการออกรบนะคะในทำศึกนะคะอ่าพระมหากษัตริย์เรานะทรงช้างในการไปสู้รบนั่นเองนะคะ อ่ะอันต่อมานะคะศาลาไทยนะคะศาลาไทยก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะสะท้อนให้เห็นความนะคะภูมิปัญญาของช่างของไทยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องนะคะอนุรักษ์นะคะตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ อาหารไทยอย่างที่คุณครูบอกไปแล้วอาหารไทยนะเป็นอาหารที่นะคะถือว่ามีความอร่อยมากๆเลยรสชาติจัดจ้านนะคะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย อีกแบบหนึ่งด้วยนะคะอ่านะคะมาดูกันเลยนะสไลด์ต่อมานะคะสไลด์นี้นะคะเป็นแบบนะคะพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบนะคะอ่าคุณครูจะพานักเรียนทำข้อสอบนะคะอ่าคุณครูนะคะที่คุณครูให้ทำแล้วนะคะในคาบต่อที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนั้นครูจะมาพานักเรียนเฉลยอ่านะคะเฉลยนะแต่สมมติว่าใครคาบที่แล้วไม่ได้เข้าเรียนนะคะอ่าคาบที่แล้วเด็กๆไม่ได้เข้าเรียนนะคะอ่าเด็กๆต้องทำย้อนหลังนะคะวันนี้นะคะสำหรับใครที่ทำแล้วนะคะคุณครูจะมาเฉลยให้นะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะอ่านะคะให้ทำก่อนเปิดดูเฉลยคุณครูนะคะอ่านะคะเพราะว่าคาบที่แล้วบางคนไม่ได้เข้าเรียนนะคะอ่านะคะแต่สำหรับนะคะใครที่เข้าเรียนแล้วเอามาเฉลยตามคุณครูได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปทำก่อนแล้วก็มาเฉลยพร้อมกันนะคะอ่าอย่าอย่าโกงคุณครูนะนะคะอ่ะมาเฉลยข้อแรกเลย อ่ะข้อหนึ่งนะคะข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้อง อ่านะข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้องนะคะอ่ะนะคะข้อที่หนึ่งนะคะเป็นชาติที่เกิดขึ้นใหม่ จริงหรือเปล่านะคะข้อที่สองนะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดจริงหรือเปล่านะคะข้อสามนะคะ มีเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงประจำชาติ เอ้ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งปองนะคะข้อนี้ตอบข้อสองนะคะเพราะชาติไทยเป็นชาติเดียวนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนะเพราะฉะนั้นนะเราจงภูมิใจนะคะอ่ะมาข้อต่อมานะคะข้อที่สองนะคะข้อใดคือสาเหตุที่ทำให้ชาติไทยนะคะเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนี้อะไรคือสาเหตุเอ๊ะนะทำไมชาติไทยเราถึงเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันนี้นะคะข้อที่หนึ่งนะคะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะใช่หรือเปล่านะคะข้อที่สองนะคะมีจำนวนประชากรมากจริงหรือเปล่านะคะข้อที่สามมีบรรพบุรุษไทยที่เสียสละ ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยนะคะ ปิ้งปองข้อนี้ตอบข้อสามนะพอบรรพบุรุษไทยนะคะได้เสียสละนะคะชีวิตเพื่อปกป้องนะคะทำให้นะคะคนไทยนะคะประเทศไทยชาติไทยนะคะอยู่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ มาดูต่อมาข้อ ที่สามนะคะสีน้ำเงินบนธงชาติไทยหมายถึงอะไรนะคะคุณครูเน้นย้ำไปแล้วนะคะตรงหน้าสไลด์ที่เป็นธงชาติไทยนะคะอ่านะคะสีน้ำเงินบนธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด นะอ่าชาติ นะคะสองศาสนาสามพระมหากษัตริย์นะคะอ่านะคะข้อสีน้ำเงินหมายถึงข้อไหนคะ นะคะอ่าเฉลยปิ้งปองนะคะ ข้อที่สามนะคะสีน้ำเงินบนธงชาติไทยนะแทนสัญลักษณ์องค์พระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ อ่ะมาดู กันนะคะข้อที่สี่นะคะเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยนะคะเราควรปฏิบัติอย่างไร นะคะอ่าเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยเราควรปฏิบัติอย่างไร นะคะข้อที่หนึ่ง แสดงท่าทางประกอบมีไหมบางคนเต้นใส่เลยนะคะเพลงชาติไทยนะคะขึ้นมานี่โอ้โหกระดุกกระดิกใหญ่เลยนะคะมีไหมนะคะข้อที่สองหยุดฟังเอ๊เพลงชาติไทยขึ้นเราต้องหยุดฟังหรือเปล่านะคะข้อที่สามยืนตรง นะคะอ่ะควรทำแบบไหนคะ นะปิ้งปองนะคะเฉลยข้อที่สามนะคะอ่าเพราะการแสดงความเคารพนะคะเป็นการแสดงความเคารพนะคะธงชาติไทยนั่นเองนะคะเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยเราต้องยืนตรงนะคะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะอ่า ข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้านะคะข้อใดเป็นลักษณะของธงชาติไทยนะคะอ่าลักษณะภายนอกของธงชาติไทยเนี่ยพื้นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะเออนะคะเป็นลักษณะแบบไหนข้อที่หนึ่งนะคะ รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงหรือเปล่านะคะอ่ะข้อที่สองนะคะมีห้าสีสามแถบนะคะข้อที่สามมีสามสีสามแถบนะคะข้อนี้ตอบข้อไหนคะเด็กๆตอบข้อไหนเอ่ย นะคะข้อนี้ตอบข้อ หนึ่งนะคะอ่าข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะเพราะธงชาติไทยมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีสีมีสามสีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะคะอ่านะคะจำให้ดีนะคะ ข้อที่หกแล้วนะคะถูกมากี่ข้อแล้วบ้าง นะคะมาจนถึงข้อที่หกแล้วถูกมากี่ข้อแล้วบ้างคะนะคะอ่านะคะเพลงชาติไทยนะคะ นะกล่าวถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างไรนะคะอ่ะเพลงชาติไทยนะคะกล่าวถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างไรนะคะข้อที่หนึ่งนะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนจริงหรือเปล่าข้อที่สองมีความลักษณะมีความรักความสามัคคีนะคะอ่าจริงหรือเปล่าข้อที่สามมีความซื่อสัตย์นะคะอ่าข้อที่หกตอบข้อไหนคะ เนี่ยข้อที่หกเฉลยข้อสองนะคะนอกจากนะคะเขาบอกว่านะเพราะเนื้อเพลงที่ว่าด้วยนะคะอ่าด้วยไทยล้วน หมายรักสามัคคีเออนะเขาบอกว่านะคะมีเนื้อเพลงท่อนหนึ่งที่บอกถึงความสามัคคีนะคะเพราะฉะนั้นนะแสดงให้เห็นว่านะคนไทยมีความสามัคคีความกล้าหาญนะพร้อมที่จะเสียสละนะคะเพื่อปกป้องชาตินะคะอ่ามาดูข้อที่เจ็ด นะคะข้อที่เจ็ดนะคะพระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไร อ่านะคะพระมหากษัตริย์เรามีความสำคัญอย่างไรคะข้อที่หนึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะคะข้อที่สองเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ยากไร้อืมนะคะข้อที่สามนะคะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งโลกเลยนะคะข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ติ้งตองนะคะข้อนี้เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะอ่าเพราะพระมหากษัตริย์นะคะเป็นสถาบันหลักนะคะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติเลยนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องนะคะอ่าเคารพนะคะและยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะอ่าข้อต่อมานะคะข้อที่แปดแล้วนะคะข้อที่แปดแล้วมาถึงข้อนี้แล้วใครถูกกี่ข้อบ้างเนาะนะคะอ้าวนะคะน้องพิมถูกกี่ข้อนะคะวินดี้เรเชลถูกกี่ข้อนะคะอ้าวนะคะซีซ่านะคะอ่าไอล่าถูกกี่ข้อแล้วนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ทำก่อนที่จะดูเฉลยนะคะอ่ะข้อที่แปดนะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะคะอ่ะข้อใดเกี่ยวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเงินเนี่ยนะคะเขาพูดถึงเงินนะคะข้อที่หนึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย นะคะอ่ะข้อที่สองทำให้สามารถใช้ชำระหนี้ได้ ข้อสามมีตัวอักษรไทยนะคะข้อแปดตอบข้อไหนคะ นะคะอ่ะข้อที่แปดนะคะ ข้อที่สองนะคะอ่าข้อที่สองนะคะไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้จริงๆเงินใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเลยนะคะอ่ะ นะคะข้อที่เก้านะคะมาถึงข้อที่เก้าแล้วนะคะข้อใดเป็นอาหารไทยทั้งหมดเลยนะคะอ่ะข้อไหนคะนะคะอ่ะข้อนี้ไอล่าตอบข้อไหน นะคะอ่ะวินดี้เรเชลตอบข้อไหนคะ นะคะอ่ะข้อที่เก้านะคะข้อใดเป็นอาหารไทยทั้งหมดนะคะอ่ะข้อหนึ่งผัดไทยแล้วก็พิซซ่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะคะเขาถามว่าทั้งหมดนะดูโจทย์ดีๆนะคะข้อสองต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานอ่านะคะข้อสามน้ำพริกกะปิบะหมี่หมูแดงนะคะข้อเก้าตอบข้อไหนคะ นะคะอ่าข้อเก้าตอบข้อไหนนะคะ ปิ้งปองนะคะเฉลยข้อที่สองนะคะเพราะว่าเป็นอาหารไทยนะคะทั้งหมดเลยนะคะและเป็นอาหารที่นะคะถือว่านะคะมีความ โด่งดังมากเลยนะคะต้มยำกุ้งกับแกงเขียวหวานของไทยเรานะคะอ่ะ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายแล้วข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบแล้วข้อใดเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนะคะอ่าคุณครูให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะคะสัตว์ประจำชาติไทยนะคะข้อไหนหนึ่งช้างไทยสองกระบือสามแพนด้าข้อนี้ตอบข้อไหนคะ นะคะข้อนี้นะคะตอบข้อที่ หนึ่งนั่นเองนะคะเพราะช้างไทยนะคะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยมาตั้งยาวนานและตั้งแต่อดีตนะในการทำศึกสงครามนะพระมหากษัตริย์ทรงนำช้างนะคะออกไปรบกับข้าศึกนั่นเองนะคะอ้าววันนี้ถูกกี่ข้อกันบ้างนะคะอ่านักเรียนที่ดูคลิปอยู่นะคะลองนับคะแนนดูซินะคะถูกกี่ข้อกันบ้าง นะคะอ่านะคะไอล่าซีซ่านะคะอ่า นะคะแองเจล่านะคะถูกกี่ข้อกันบ้างคะนะคะอ้าวจอห์นยูเลียนนะคะถูกกี่ข้อวินดี้เลเชลนะคะถูกกี่ข้ออย่าลืมรวบรวมคะแนนไว้ให้คุณครูด้วยนะคะนะคะอ้าววันนี้นะคะคุณครูก็ขอนะคะจบ นะคะการเรียนการสอนในคาบนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะอ่าเจอกันในคาบต่อไปนะคะอ่าอย่าลืมนะคะทำใบงานแล้วนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมเก็บไว้ให้คุณครูด้วยนะคะนะคะเจอกันในคาบต่อไปนะคะบ๊ายบาย